สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมนายณวัฒน์ หมวดพริ้งครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะครับ ในวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตซึ่งเป็นการจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่ 10 ครับเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะครับขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงเป็นดั่งแสงนำใจ แล้วก็เป็นแบบอย่างแก่ประชาชนในการรักษาสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายสำหรับปีนี้เรามีประเด็นรณรงค์ที่ว่า Healthy Thai Healthy Brain คนไทยสมองดี ผมยังขอเชิญชวนทุกท่านครับมาร่วมแสดงพลังเพื่อเฉลิมพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมแสดงพลังในเรื่องของการรักษาสุขภาพ ในวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 นะครับพร้อมกันทั่วประเทศ ในส่วนจังหวัดกระบี่ครับปีนี้เรามีการจัดในทุกอำเภอทั้ง 8 อำเภอสำหรับสนามจังหวัดอำเภอเมืองนะครับเราจัดที่ลานพระอาทิตย์องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่จึงขอเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมโครงการโดยการใส่เสื้อสีเหลืองหรือเสื้อโครงการแล้วก็มาร่วมกิจกรรมพร้อมกันนะครับขอบคุณมากครับ
โครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ มาร่วมกันแสดงพลังความจงรักภักดีพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567